สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ปากฮุนเซนพาซวยยังไม่หมดแค่นี้ ปากฮุนเซนยังสร้างข้อพิพาททางศิลปะ วัฒนธรรมของไทย ปากที่พูดแต่ความเท็จสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน เพื่อหวังผลทางการเมืองของตน ผลก็คือแรงงานเขมรเกือบล้านคนในประเทศไทย ถูกส่งกลับเขมรให้ไปกองรวมกันกับแรงงานเขมรที่ตกงานในประเทศของตนเองด้วย และความวิบัติความใกล้จะสิ้นชาติของคนเขมรก็ใกล้จะมาถึงมากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนในประเทศไทยอาจไม่เคยรับรู้ว่าน่านน้ำทางทะเลอันน้อยนิดของเขมรนั้น ปัจจุบันถูกครอบครองด้วยเรือประมงของเวียดนามทั้งหมดไปแล้ว สินค้าทางทะเลของเขมร เขมรต้องซื้อจากคนเวียดนาม มากินมาขายต่อให้กับคนเขมร เป็นภาพที่น่าอดสูใจอย่างมาก จากผลงานของนายฮุนเซนที่ครั้งหนึ่ง เขานั้นกล้าออกมาพูดอย่างภาคภูมิใจว่า เขาและประชาชนชาวเขมรทั้งประเทศเลือกให้เป็นพันธมิตรอยู่เคียงข้างกับฝ่ายจีน บทความของผมจึงชี้ให้คนไทยได้เรียนรู้ว่า หลักการปกครองแผ่นดินนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าพวกเรานั้นน่ะนิยมชมชอบต่อพรรคการเมืองฝ่ายไหน แต่การเมืองการปกครองที่สำคัญที่สุดก็คือการมีผู้นำคนไทย คนใดก็ตามที่สามารถวางแผนนำพาประเทศชาติให้หลุดพ้นจากชาติมหาอำนาจที่มีความพยายามมากลืนกินแผ่นดินของคนในชาติของเราให้ปลอดภัยได้นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง การเมืองและความนิยมชมชอบส่วนตัวก็ต้องแยกกันให้ออกให้ถูกต้องว่าพวกเรานั้นจะช่วยกันปกป้องแผ่นดินของเราหรือเลือกที่จะเอาความชอบส่วนตัวมาเป็นที่ตั้ง มิเช่นนั้นประเทศของเราคงอาจจะได้ล่มสลายตามประเทศเขมรลาวและเมียนมาไปแล้ว หนึ่ง การลงนามปกป้องการขยายอำนาจจีนของไทยนั้น ได้ส่งผลให้ประเทศไทยหลุดพ้นเกมการขยายอำนาจการปกครองของจีนเข้าสู่กลุ่มประเทศอาเซียน สอง การไม่เข้าเลือกข้างของชาติมหาอำนาจและไม่หลงบ้าไปตามความเชื่อของกลุ่มคนนิยมประเทศจีน โดยพยายามเสี้ยมให้คนไทยในชาติทิ้งสกุลเงินบาทไทยไปใช้สกุลเงินหยวนของจีนแทน เลยทำให้แผ่นดินไทยนั้นหลุดรอดมาจากอิทธิพลของจีน และเศรษฐกิจที่กำลังล่มสลายของประเทศเขมรและลาว คือแบบอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุด ที่ผู้นำทั้งสองประเทศนี้เลือกอยู่ข้างฝ่ายจีนอย่างเปิดเผย สาม การทำงานของทูตไทยและจุดยืนของไทยต่อเวทีนานาชาติ คือการวางตัวเป็นกลางตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาและการร่วมลงนามประณามรัสเซียในปีที่สองที่รัสเซียส่งกองกำลังเสริมเพื่อบุกยึดประเทศยูเครน ถือเป็นความสำเร็จและมีความอดทนต่อคำครหานินทาของคนในชาติที่เอาการเมืองฝ่ายของตนเองมาโจมตีการทำงานของทูตประเทศตนเอง สี่ ในที่สุดประเทศไทยจะกลายเป็นมหาอำนาจศูนย์กลางทางการค้าและส่งออกของโลก เมื่อทุนอำนาจของจีนไม่สามารถขยายอิทธิพลเข้าสู่ประเทศไทยได้เหมือนลาวกับเขมร ห้า ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยจึงแตกต่างจากการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ของลาว เมียนมา และการปกครองแบบอำนาจมืดของเขมรที่ให้อำนาจผู้นำคนเดียวนำพาประเทศชาติไปล่มจมและล่มสลายลงของเศรษฐกิจของชาติและแผ่นดิน ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ คำทำนายของผมกำลังจะเป็นความจริง ว่าจะมีอีกสองประเทศในอาเซียนที่เศรษฐกิจของชาติจะล่มสลายไปเหมือนประเทศเมียนมา นั่นก็คือสปป.ลาวกับประเทศเขมร ตอนนี้สภาพเงินเฟ้ออย่างหนักกำลังทำลายเศรษฐกิจของเขมรแบบจมดิ่งลงเหวอย่างหนัก จากการเดินหมากเกมที่ผิดพลาดของฮุนเซนผู้นำเขมร และผมจะขอทำนายเอาไว้ว่าจะไม่มีประเทศมหาอำนาจที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยประเทศไหนในโลกจะยื่นมือเข้ามาช่วยประเทศเขมร หลังจากสงครามล้างเผ่าพันธุ์กันเองในเมียนมาจากความพยายามคงอำนาจของตนเอาไว้ให้นานที่สุดของผู้นำอาวุโสมินอองไลน์ จนเป็นสาเหตุทำให้เศรษฐกิจและความดำรงอยู่ของแผ่นดินเมียนมาได้ล่มสลายลงและตามมาด้วยเศรษฐกิจที่ไม่สามารถฟื้นตัวได้ของสปป.ลาวจากสภาวะเงินเฟ้อที่รัฐบาลของสปป.ลาวนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ทั้งๆที่มีประชากรคนลาวทั้งประเทศอยู่แค่เจ็ดล้านคนเท่านั้นเมื่อเปรียบเทียบกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างมากล้นประเทศ แต่สุดท้ายการบริหารงานที่ล้มเหลวของผู้นำคอมมิวนิสต์ลาวก็ได้สูญเสียทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดให้กับประเทศจีนกับเวียดนามและประชาชนลาวทั้งประเทศ ไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างและยังยากจนกันต่อมาเกือบเป็นทศวรรษเหมือนเดิม และปัจจุบันนั้นแร่ทองคำกับป่าไม้สงวนในชาติลาวก็กำลังจะหมดลงแถมรัฐบาลยังอยู่ในสภาวะขาดเงินสกุลต่างประเทศอย่างหนัก และเป็นประเทศที่เป็นหนี้จีนมากที่สุดในอาเซียนด้วยและคาดว่าอีกไม่นานผู้นำลาวจะทิ้งสกุลเงินกีบลาวและจะบังคับให้คนลาวทั้งประเทศ หันไปใช้สกุลเงินหยวนของจีน ย้อนมาดูเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศเขมรกันบ้าง ล่าสุดพบว่ามีโรงงานที่ผลิตสินค้าส่งออกไปสหรัฐอเมริกากับยุโรป รวมไปถึงโรงงานผลิตสินค้าส่งไปประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ได้ปิดกิจการลงทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ผลก็คือคนในประเทศเขมร นับหลายแสนคนตกงานทันที แถมฮุนเซนต้องรีบหาเงินมาเยียวยาแรงงานตกงานถึงคนละ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ให้แรงงานหลายแสนคนด้วย และคาดว่าเจ้าของกิจการโรงงานที่เป็นคนเขมรจะไม่มีปัญญาหาเงินมาชดใช้ให้กับแรงงานที่ถูกเลิกจ้างได้ สาเหตุเป็นเพราะสหรัฐอเมริกากลุ่มประเทศยุโรป ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไม่รับออเดอร์สินค้าทั้งหมดที่ผลิตในประเทศเขมรแบบไม่มีกำหนด และทั้งหมดก็เกิดจากปากและคำพูดของฮุนเซนเองที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ที่เป็นประเทศคู่ขัดแย้งกับจีน ปากของฮุนเซนเลยพาประเทศเขมรทั้งประเทศซวยไปด้วย ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ รำเขมรมาจากไทย นักวิชาการญี่ปุ่น ชี้เขมรโบราณล่มสลายไม่สืบต่อปัจจุบัน ชาติไม่ใช่คู่กรณี พูดเป็นเสียงเดียวกัน เขมรได้รับวัฒนธรรมจากไทยเต็ม ไม่ใช่ขอมโบราณ ตอนนี้มีหลักฐานใหม่ ขอมไม่ใช่เขมร หลงเงาสยามต่อไปเถอะ เขมรที่นิยมอ้างว่าวัฒนธรรมไทยมาจากขอม อาจจะไม่ชอบข้อเท็จจริงในข่าวนี้ เมื่อนักวิชาการญี่ปุ่นชี้ว่านาฏศิลป์เขมรได้รับอิทธิพลมาจากไทย มิสเตอร์ฮิเดโอะ ซาซากาวะ เป็นนักประวัติศาสตร์ชาวญี่ปุ่นมาจากมหาวิทยาลัยเกียวโต ชี้ให้เห็นว่านาฏศิลป์เขมรได้รับอิทธิพลมาจากไทย เพราะวัฒนธรรมขอมปัจจุบันไม่ใช่วัฒนธรรมนครวัด นครธม แต่รับมาจากไทยเกือบทั้งหมด วงเล็บ ซึ่งสมัยก่อนเรียกว่าสยาม อาณาจักรขอม วงเล็บ นครวัด นครธม ล้มหายตายจากไปนานแล้ว เมืองโบราณหลงอยู่ในป่าหลายร้อยปี ดังนั้น วัฒนธรรมเขมรในปัจจุบันจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับอดีต ต่อมาขอมได้เจริญขึ้น ภายใต้อิทธิพลของอยุธยา รัตนโกสินทร์ ซึ่งเมืองขอมใหม่มีฐานะเป็นเมืองเอก อิทธิพลขอมในอดีตกระทบกรุงศรีอยุธยาเพียงปลายนิ้ว เนื่องจากในยุคหลังกรุงศรีอยุธยามีความสัมพันธ์กับมอญและแขกมากขึ้น ได้แก่ชาวชวา ชาวมาเล ชาวตะวันตก เช่น ชาวดัช ชาวโปรตุเกส ชาวสเปน ชาวฝรั่งเศส อาณาจักรอยุธยาไม่ชอบขอม ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเขมร ยกเว้นเรื่องศาสนา ชาวเขมรได้รับอิทธิพลอย่างมากมาจากไทยในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลพระเจ้าด้วงและพระเจ้าบรมวงศ์เธอซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า เขมรมันก็ไม่รับฟังหรอกครับประเทศน่ะมันมีแต่นักวิชาการมโนเขมรส่วนใหญ่ก็เอาคำพูดของสุจิตมาอ้างเพื่อต่อยอดความมโนของตัวเอง ทุกวันนี้น่ะยังสร้างตัวละครอย่างสิบสองนักรบแห่งอังกอร์ผู้เสียสละวงเล็บ มาจากไหนวะ อย่างอ้างว่าสร้างนครวัดวงเล็บก็สร้างในฐานะแรงงานทาสแต่ไม่ใช่คนสร้างวัฒนธรรมอย่างแน่นอนดูจากรูปเอาเถอะนี่เหรอคนสร้างวัฒนธรรมผ่านมากี่ร้อยปีจากยุคนั้นมันดูมีวัฒนธรรมไหม คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าให้ผมทายไว้ล่วงหน้าเลยนะชาตินี้น่ะพอจนมุมปุ๊บก็จะไปมุกเขาสร้างทุกอย่างแต่แรกจบ เขาเกิดก่อนทุกคนเป็นต้นกำเนิดจากการเดินวิ่งกินเสื้อผ้าภาษาคงราวๆนี้ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่ามีแต่เขมรนั่นแหละที่เรียนประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นมาใหม่เพื่อหลอกลวงคนในประเทศตัวเอง คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าในสายตาชาวโลกจะเชื่อใครขแมรหรือนักวิชาการจากนานาชาตินานาประเทศ ตอนแรกน่ะก็อาจารย์มิกกี้ของพม่าตอนนี้ก็มีอาจารย์ฮิเดโอะจากญี่ปุ่นอีกนะโดยเฉพาะอาจารย์ฮิเดโอะน่ะจากญี่ปุ่นน่าจะแถลงออกมาเป็นกลางอยู่แล้วน่ะ เพราะไม่น่าจะมีปมอคติกับประเทศไทยเน็ตขแมจะเร็วพอโหลดข้อมูลเยอะๆไหมเนี่ยครับ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า นักวิชาการญี่ปุ่น นักวิชาการฮ่องกงนักวิชาการพม่าหลักฐานจากจีนภาพบนกำแพง คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ดูครับเราคนไทยทุกคนน่ะพร้อมใจกันไม่ดูการกระทำของเขมรจัดการแข่งขันแต่ไร้ซึ่งความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเราขอประณามการกระทำดังกล่าว ซึ่งทั้งหมดนะครับก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับดราม่าประเทศไทยและเขมรหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ